รับน้องขึ้นดอยคืออะไร ทำไมนักศึกษามช.ต้องขึ้นดอย คลิปนี้จะพาไปรู้จักประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของนักศึกษามช.หรือลูกช้างมช.กันครับ หากพูดถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คงไม่มีใครไม่รู้จักกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยใช่ไหมครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มีมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันเลยก็ว่าได้ จุดเริ่มต้นของประเพณีรับน้องขึ้นดอย เกิดขึ้นครั้งแรกในวันที่ 8 สิงหาคม 2507 โดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และศาสตราจารย์นายแพทย์บุญสมมาติน ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณบดีคณะแพทยศาสตร์ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบดูแลนักศึกษา จึงได้ริเริ่มให้มีประเพณีรับน้องขึ้นดอยขึ้น เพื่อพานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เดินเท้าขึ้นไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพ อันเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์บุญสมมาตินได้กล่าวถึงความมุ่งหวังในการจัดกิจกรรมนี้ว่าอยากจะเห็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกคนมีประเพณีที่ไม่เหมือนใคร แต่เป็นประเพณีที่ประทับใจและจดจำไว้ด้วยความภาคภูมิใจ นับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ประเพณีรับน้องขึ้นดอยถือเป็นประเพณีประจำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนได้กลับมาเจอกัน จึงได้เกิดขึ้นมาเพื่อความเป็นสิริมงคลของการเริ่มต้นชีวิตการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ และที่สำคัญยังช่วยสร้างความสามัคคีและความผูกพันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านการเดินทางร่วมกันในระยะการเดินทางกว่า 12 กิโลเมตรอีกด้วยนะครับ มาร่วมส่งกำลังใจให้นักศึกษาแพทย์เชียงใหม่และลูกช้างมช.ได้ในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ แล้วมาเจอกันนะครับ